เป็นเรื่องราวในเดือนพฤษภาคม เจ้าชายแห่งอาณาจักรมั่งคั่งริมน้ำไนล์มักจะไม่เพียงมีความงดงามโดดเด่น แต่ยังมีความกล้าหาญและไม่หวาดหวั่นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เพียงแค่ในวัย 18 ปี ชื่อเสียงความกล้าหาญของเขาเลื่องลือไปไกล เขาเป็นบุตรชายองค์เดียวของฟาโรห์รามเสสและพระราชินีอัตตรี และทั้งสองก็รักเขาอย่างเต็มหัวใจ ประชาชนนับถือรักเขาอย่างมาก เจ้าชายอามานชื่นชอบการล่าสัตว์เป็นอย่างมาก ในวัยที่ยังสนุกสนานกับการเล่นเขามักตื่นแต่เช้า พร้อมเพื่อนเพื่อนออกล่าสัตว์และกลับบ้านในตอนเย็น ฟาโรห์และพระราชินีเริ่มเป็นห่วงเกี่ยวกับการแต่งงานของเขา เพราะเจ้าชายอามานอายุครบ 18 ปีแล้ว แต่เจ้าชายยืนยันว่า เขาต้องการแต่งงานกับหญิงที่ตนเลือกเอง ฟาโรห์และพระราชินีพยายามเกลี้ยกล่อมว่าเด็กคนไหนก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ แต่เจ้าชายอามานยืนกรานอย่างตั้งใจ เขาจึงปฏิเสธการแต่งงานในตอนนี้ และพูดว่าเมื่อเขาพบหญิงที่ชอบจริงๆ เขาจะพร้อมจะแต่งงานทันที วันหนึ่ง เจ้าชายอามานพร้อมเพื่อนเพื่อนออกไปล่าสัตว์ในทะเลทราย พวกเขาล่าสัตว์จนถึงตอนบ่าย เมื่อรู้สึกเหนื่อย พวกเขาจึงพักใกล้โอเอซิส และย่างเนื้อสัตว์ที่ล่าได้บนกองไฟ ไม่นานนักจู่ๆกวางตัวหนึ่งก็วิ่งผ่านมา กวางตัวนั้นดูแปลกประหลาด ทุกคนต่างประหลาดใจเมื่อเห็นมัน เจ้าชายก็ตะลึงพอๆกัน เพราะกวางมีใบหน้าเหมือนไม่ใช่สัตว์ มันดูเหมือนเป็นใบหน้าของหญิงสาวที่งดงามมาก ความงามของมันทำทุกคนหยุดหายใจ กวางกระโดดหายลับไปในพริบตา แต่ใจเจ้าชายอามานกลับสั่นสะเทือน เขาสั่งให้เพื่อนพักอยู่ตรงนั้น แล้วออกขี่ม้าไปตามทิศที่เห็นกวาง เขาขี่ม้าอย่างรวดเร็ว ระหว่างที่ขี่เขาสงสัยไม่หยุดว่าสิ่งนั้นคืออะไร ทำไมร่างของมันถึงเป็นกวางแต่ใบหน้าเหมือนหญิงสาว และหญิงคนนั้นก็สวยจนหายาก เขาขี่ม้าอย่างรวดเร็วต่อเนื่อง วันนี้เจ้าชายไม่เคยเห็นใบหน้างามขนาดนี้ เขายิ่งเร่งฝีเท้าม้า ไม่นานนักเขาก็เห็นกวางอีกรอบ มันยืนอยู่ใกล้ต้นอินเดีย เจ้าชายอามานเร่งม้าอีกครั้ง กวางกระโดดลงหลุมลับในทะเลทรายและหายไป เมื่อเจ้าชายมาถึงหลุมน้ำนั้นกวางได้หายลับไปเรียบร้อยแล้ว เจ้าชายรู้สึกเสียใจมากที่ความพยายามของเขาต้องสูญเปล่า ไม่รู้ว่าภายในบ่อนั้นมีอะไรอยู่ ถึงได้หายไปทันทีที่กระโดดลงน้ำ เขาตัดสินใจว่าจะไม่ขยับไปจากบ่อนี้ จนกว่าจะได้เห็นกวางหน้าสาวงามตัวนั้นอีกครั้ง และถ้าเขาเห็นอีก เขาจะไม่มีวันปล่อยให้มันหนีไปได้ พอตกเย็นเพื่อนเพื่อนของเจ้าชายอามานก็ตามมาหาเขาจนถึงที่นั่น พวกเขาเกลี้ยกล่อมให้เจ้าชายกลับด้วยกัน แต่เจ้าชายปฏิเสธ เพื่อนๆของเจ้าชายจึงเดินทางกลับด้วยความเศร้าใจ พวกเขามุ่งหน้าไปยังพระราชวังโดยตรง ฟาโรห์รามเสสเมื่อไม่เห็นเจ้าชายอามานมากับพวกเขา จึงถามด้วยความกังวลว่าอามานอยู่ที่ไหน บุตรของมหาอำมาตย์ตอบว่าฝ่าบาท เจ้าชายนั่งอยู่กลางทะเลทรายและไม่ยอมกลับมา ฟาโรห์อุทานด้วยความตกใจว่าทำไมล่ะ เกิดอะไรขึ้น จากนั้นบุตรของมหาอำมาตย์ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ทราบ เมื่อฟาโรห์ได้ฟังก็ตกใจและกล่าวว่า ข้าจะไปพาเขากลับมาด้วยตัวเอง ฟาโรห์จึงสั่งให้คัดเลือกองครักษ์7 นาย แล้วมุ่งหน้าไปยังทะเลทราย ยามเย็นปกคลุมทะเลทรายจนมืดมิด องครักษ์จึงเตรียมคบไฟมาด้วย เมื่อเข้าสู่ทะเลทราย พวกเขาก็จุดไฟและเริ่มค้นหาเจ้าชาย อีกไม่นานก็ถึงบริเวณบ่อน้ำ เจ้าชายนั่งอยู่ข้างบ่อ มองไปทางพวกเขา เมื่อเห็นฟาโรห์ก็ลุกขึ้นด้วยความเคารพทันที ฟาโรห์สั่งให้เขากลับไปพร้อมกัน แต่เจ้าชายปฏิเสธ และพูดว่า พ่อครับ ขอให้ข้าได้อยู่ตามลำพังเถอะครับ ฟาโรห์จึงกล่าวว่า แต่ลูกเอ๋ยทะเลทรายเปลี่ยวนี้เต็มไปด้วยอันตรายการค้างคืนไม่ปลอดภัย กลับกับพ่อเถอะนะ พรุ่งนี้เช้าค่อยกลับมาอีกครั้งก็ได้ ฟาโรห์พูดด้วยความอ่อนโยน แต่เจ้าชายอามานกล่าวว่า พ่อครับ พ่ออาจยังไม่เข้าใจความกล้าหาญของลูก ลูกไม่กลัวอะไรเลยครับ แม้ฟาโรห์จะพยายามโน้มน้าวมากแค่ไหน เจ้าชายก็ยังยืนยันจะอยู่ต่อ ฟาโรห์จึงสั่งให้เหล่าองครักษ์เดินทางกลับ พร้อมกับอธิษฐานให้เจ้าชายปลอดภัย แล้วกลับพระราชวังไป หลังจากพวกเขาจากไป เจ้าชายก็ลุกขึ้น และแกะเชือกจากอานม้าทำเป็นเชือกสำหรับดักจับ เขานั่งซ่อนตัวอยู่หลังต้นอินเดียด้านหน้าบ่อน้ำ เวลาผ่านไปนาน จู่ๆเขาก็เห็นน้ำในบ่อเริ่มเคลื่อนไหว ไม่นานนักชายชราหน้าตาน่ากลัวก็ค่อยๆโผล่ขึ้นจากบ่อน้ำ ที่คอของเขาห้อยสร้อยที่ทำจากกระดูก เขาสวมเสื้อผ้าสีดำทั้งตัว เจ้าชายอามานประหลาดใจอย่างมากเมื่อเห็นเขา ว่าเจ้าแก่นั่นไปทำอะไรในน้ำมาตลอดเวลา แล้วเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่ จากนั้นตาแก่ก็เดินจากไปทันทีโดยไม่พูดอะไร เจ้าชายอามานครุ่นคิดถึงตาแก่นั้น แล้วก็นึกถึงกวางที่หายไปในบ่อน้ำ กวางตัวนั้นมีความเกี่ยวข้องอะไรกับตาแก่นี่ ไม่นานหลังจากนั้นน้ำในบ่อก็เริ่มไหวอีกครั้ง และในชั่วพริบตา ใบหน้าของหญิงสาวแสนสวยก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำ เจ้าชายจำเธอได้ทันที เธอคือกวางตัวนั้นนั่นเอง กวางเดินออกมาจากบ่ออย่างช้าๆ มุ่งหน้าไปทาง ที่เจ้าชายกำลังซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ แต่กวางไม่ได้เห็นเขา เจ้าชายจับจ้องมอง เธออยู่เงียบๆ พอกวางเดินผ่านหน้าเขาไป เจ้าชายก็เหวี่ยงบ่วงเชือกไปคล้องเธอได้สำเร็จ กวางที่มีใบหน้าของมนุษย์พยายามดิ้นหนีจากบ่วง แต่เธอก็ไม่สามารถหนีไปได้ สุดท้าย เธอพูดขึ้นด้วยเสียงมนุษย์ว่า เจ้าชายได้โปรดปล่อยข้าเถิดเพื่อเห็นแก่เทพเจ้า เจ้าชายยิ้มและตอบว่าเจ้าไม่ง่ายเลยกว่าจะจับได้ บอกข้าทีเจ้าพูดภาษามนุษย์ได้ยังไง กวางพูดว่า จริงๆ แล้วข้าคือมนุษย์ เพียงแต่ร่างกายตอนนี้เป็นสัตว์ เจ้าชายถามว่าแล้วทำไมเจ้าถึงเป็นแบบนี้ ใครทำให้เจ้ากลายเป็นเช่นนี้ และทำไมอยู่ในบ่อน้ำ กวางที่มีใบหน้าหญิงสาวตอบว่า ข้าโดนสาปด้วยเวทมนต์จนกลายเป็นแบบนี้ แท้จริงแล้วข้าคือเจ้าหญิงเนเฟเรโตลูกสาวกษัตริย์แห่งนูเบีย พ่อมดชราผู้นั้นใช้เวทมนต์ลักพาตัวข้า ตอนแรกทำให้ข้ากลายเป็นหมาป่าแล้วจึงเปลี่ยนเป็นกวางที่นี่ เจ้าชายถามว่าแล้วเขาลักพาตัวเจ้าไปทำไม กวางเจ้าหญิงเล่าว่า ตาแก่นั่นต้องการแต่งงานกับข้า แต่ข้าปฏิเสธจึงทำให้เขาโกรธ และเขาก็ใช้เวทมนต์สาปให้ข้ากลายเป็นกวาง ตอนนี้ข้าจะต้องอยู่ในร่างกวางนี้ต่อไป จนกว่าจะยอมแต่งงานกับเขา เจ้าชายถามต่อว่า แล้วเจ้าผ่านน้ำลงไปในปราสาทใต้น้ำได้ยังไง กวางเจ้าหญิงตอบว่าบ่อน้ำนี้เป็นบ่อเวทมนต์ น้ำในนี้มีเวทมนต์และไม่ทำร้ายข้า เจ้าชายถามว่าแล้วมีวิธีใดไหมที่จะคืนร่างโดยไม่ต้องแต่งกับเขา กวางเจ้าหญิงตอบว่ามีวิธีหนึ่ง นั่นคือพ่อมดคนนั้นต้องตาย แต่การต่อสู้กับเขาก็เหมือนเอาชีวิตไปเสี่ยงตาย เพราะเขามีพลังเวทมนต์ร้ายแรงและอันตรายมาก เจ้าชายยิ้มแล้วพูดว่าเรื่องนี้ปล่อยให้ข้าจัดการเอง แค่บอกข้าว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ เธอตอบว่าเขาจะมาช่วงเที่ยงคืน แล้วจะหายไปก่อนเช้าทุกวัน เจ้าหญิงเล่าให้เจ้าชายฟัง เจ้าชายค่อยๆ แก้มัดเชือกที่คอของเธอแล้วพูดว่า คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของพ่อมชรานั่น พรุ่งนี้เช้าเจ้าจะได้คืนร่างเดิมแล้ว เจ้าหญิงพูดว่าข้ากลัวเขาจะมาเร็วกว่าปกติ เจ้าชายจึงไม่ห้ามเธอไว้ เธอกระโดดลงไปในบ่อน้ำแล้วหายตัวไป หลังจากนั้นเจ้าชายจึงปีนขึ้นต้นไม้พร้อมธนูในมือ เขารออย่างใจจดใจจ่อให้พ่อมดมาถึง พ่อมดชราอาศัยอยู่ในบ้านทรงพีระมิด ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 100 ไมล์ เขาใช้เวลาทั้งวันอยู่ที่นั่น และจะมาปราสาทลับแค่ตอนกลางคืน ตอนนี้ยังไม่ถึงเที่ยงคืนดี ทันใดนั้นเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าควรเช็คดูว่าเจ้าหญิงทำอะไรอยู่ เขาสงสัยว่าเธอแอบออกไปข้างนอกนานเกินไปหรือเปล่า เขาลุกขึ้นแล้วเดินไปยังห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องสุดท้ายของปราสาท แน่นอนว่าทั้งปราสาทนี้เต็มไปด้วยเวทมนต์ ประตูห้องนั้นปิดสนิท เขาเป่าคาถาใส่ประตู ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกเองและเขาก้าวเข้าไป ในห้องนั้นมีกระดูกมนุษย์แขวนอยู่บนเพดาน เขาหยิบกระดูกยาวบนโต๊ะแล้วร่ายเวทมนต์ใส่ จากนั้นเขาเอากระดูกนั้นจิ้มเบาๆไปที่เอวของโครงกระดูก ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากปากโครงกระดูก ท่านต้องการอะไรครับ เจ้านาย พ่อมดชราถามด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว เจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้เจ้าหญิงกำลังทำอะไรอยู่ โครงกระดูกตอบว่า ทราบครับ เจ้านาย ตอนนี้เธอกำลังพูดคุยกับเจ้าชายคนหนึ่ง พ่อมดสะดุ้งขึ้นมาด้วยความตกใจ เจ้าชายงั้นหรือ แล้วพวกเขาอยู่ที่ไหน โครงกระดูกตอบว่าเป็นเจ้าชายแห่งฮิปส์ ตอนนี้พวกเขานั่งอยู่ริมบ่อน้ำ พ่อมดคำรามถามว่าพวกเขาคุยอะไรกัน โครงกระดูกตอบว่าพวกเขากำลังวางแผนฆ่าท่าน เจ้าชาย เขาจะฆ่าท่านเพื่อให้เจ้าหญิงกลับคืนร่าง และเพื่อให้ทั้งสองได้แต่งงานกัน พ่อมดโกรธจัดตะโกนลั่นว่า เขากล้าดียังไง ข้าจะสาปให้เขาหายไปจากโลกนี้ พ่อมดพูดด้วยน้ำเสียงน่ากลัวว่า ข้าจะทำให้เขาตาบอดตลอดชีวิต เขาจะไม่มีวันมองเห็นแสงอีกเลย พูดจบพ่อมดชราก็เดินออกจากห้องโครงกระดูก ทันทีที่เขาร่ายคาถา ก็มีปีศาจหน้าตาน่ากลัวสองตนปรากฏตัวขึ้น ทั้งสองโค้งคำนับอย่างเคารพ แล้วพูดว่ารับคำสั่งครับเจ้านาย พ่อมดสั่งว่า เจ้าทั้งสองไปที่บ่อน้ำแห่งความเกลียดชัง ที่นั่นมีเจ้าชายอยู่คนหนึ่ง จับเขามาหาข้าทันที ทั้งสองตอบพร้อมกันว่า ได้เลยครับ เจ้านาย แล้วก็หายตัวไปทันที พ่อมดเดินไปเดินมาบีบมือด้วยความโกรธ เขาคิดอยู่ว่าจะลงโทษเจ้าชายยังไงดี เวลาผ่านไป1 ชั่วโมง แต่ทั้งสองยังไม่กลับมา พ่อมดเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เขาร่ายคาถาอีกครั้ง แล้วก็มีปีศาจอีกสองตนปรากฏขึ้น พ่อมดพูดกับพวกมันว่า ที่บ่อน้ำแห่งความเกลียดชัง มีเจ้าชายโง่คนหนึ่งอยู่กับเจ้าหญิง ไปจับเขามาให้ข้า ก่อนหน้านี้เพื่อนของเจ้าสองคนก็ไปแล้ว แต่ยังไม่กลับมาเลย ลองตามหาดูว่าพวกเขาเป็นอะไรไป สองปีศาจก็หายตัวไปเช่นกัน พ่อมดเดินเข้าไปในห้องหนึ่ง นั่นคือห้องนอนของเขา ในห้องมีเตียงหรูหราปูด้วยกำมะหยี่ และผ้าไหมอย่างดีปูไว้อย่างเรียบร้อย พ่อมดเอนตัวลงนอนบนเตียงพร้อมคิดในใจว่า ทำไมสองปีศาจแรกยังไม่กลับมาอีก ในเมื่อการเดินทาง100 ไมล์ของปีศาจใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง แต่นี่ผ่านไปชั่วโมงครึ่งแล้ว แถมตอนนี้สองตัวหลังคงถึงที่นั่นแล้วด้วย คิดไปคิดมาเขาก็เผลอหลับไปในที่สุด ในขณะนั้นเจ้าชายอามันที่นั่งอยู่บนต้นไม้ก็เริ่มเบื่อ เขาจึงปีนลงมาข้างล่าง ดื่มน้ำจากบ่อน้ำ แล้วนั่งพิงโคนต้นไม้อย่างสบาย ไม่นานหลังจากนั้น เขาก็เห็นปีศาจสองตนเดินตรงมาที่บ่อ ปีศาจก็เห็นเขาเช่นกัน ทั้งสองกางแขนออกแล้วพุ่งตรงมาหาเจ้าชาย เจ้าชายเข้าใจทันทีว่าพวกเขามาจับตัวเขา เขาชักดาบออกมาพร้อมเผชิญหน้า เมื่อทั้งสองปีศาจเข้ามาใกล้ พวกเขาหยุดอยู่ห่างไม่กี่ก้าว ปีศาจตนหนึ่งจ้องเขาด้วยดวงตาแดงก่ำแล้วพูดว่าเจ้าต้องไปกับพวกเรา เจ้านายของเราต้องการตัวเจ้า เจ้าชายตวาดกลับว่าข้าไม่มีวันไปแน่นอน ถ้าเข้ามาใกล้กว่านี้ข้าจะฟันเจ้าทิ้งเดี๋ยวนี้ ปีศาจตอบว่าเราจะทำตามคำสั่งของเจ้านายให้ได้ แล้วทั้งสองก็พุ่งเข้าหาเจ้าชายอามันทันที เจ้าชายรีบก้มลงหลบอย่างว่องไว ทั้งสองปีศาจพุ่งชนกันเองและล้มลงไปกองกับพื้น เจ้าชายฉวยโอกาสหลบออกมาได้อย่างรวดเร็ว ทั้งสองหันกลับมาแล้วพุ่งเข้าหาเจ้าชายอีกครั้งด้วยท่าทางดุดัน เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ เจ้าชายก็เตรียมรับมือทันที เจ้าชายแกว่งดาบอย่างแรงเพื่อป้องกันตัวจากการโจมตี แขนของปีศาจตนหนึ่งขาดจากหัวไหล่ เสียงกรีดร้องของมันทำให้ทั้งทะเลทรายสะเทือน เจ้าชายกระโดดหลบไปอีกด้านทันที ไม่อย่างนั้นเขาคงถูกอีกตนหนึ่งจับไว้แล้ว พวกปีศาจพุ่งเข้าใส่เจ้าชายอามันอีกครั้ง แต่เจ้าชายไม่ใช่เหยื่อที่ง่ายขนาดนั้น เสียงกรีดร้องอีกเสียงหนึ่งดังก้องขึ้น นั่นคือปีศาจอีกตน เจ้าชายฟันเข้าที่ขาอย่างแรง ขาของมันขาดกระเด็นทันที มันล้มลงไปนอนดิ้นอยู่กับพื้น เมื่อปีศาจแขนขาดเห็นสภาพของเพื่อนก็พุ่งเข้าใส่เจ้าชาย แต่เจ้าชายอามานหลบหลีกได้และยืนอยู่ด้านข้าง ปีศาจพุ่งไปชนต้นไม้อย่างแรง แต่ก็หันกลับมาอย่างรวดเร็ว เลือดไหลทะลักจากแขนที่ขาดของมัน แต่ก็ยังไม่หยุดพยายามจับเจ้าชาย มันต้องทำตามคำสั่งของเจ้านาย แม้ต้องตายก็ตาม คำสั่งของพ่อมดชราคือทุกอย่างแม้ต้องแลกด้วยชีวิต ปีศาจอีกตนนอนร้องโอดครวญอยู่บนพื้น เลือดไหลออกจากแผลที่ขาไม่หยุด ปีศาจแขนขาดเริ่มคืบคลานเข้าหาเจ้าชายอย่างช้าๆ เมื่อมันเข้าใกล้มากขึ้น มันก็พุ่งเข้าหาเจ้าชายอีกครั้ง แขนยาวของมันยื่นออกมาเพื่อจับตัวเจ้าชาย ทันใดนั้น ดาบของเจ้าชายอามันก็ฟาดออกมา แขนอีกข้างของปีศาจก็ขาดตามไปด้วย เสียงกรีดร้องของมันดังก้องไปทั่ว สัตว์ป่าในบริเวณนั้นตกใจวิ่งหนีกันจ้าละหวั่น นกต่างๆบินออกจากรังด้วยความตื่นกลัว บินวนอยู่กลางอากาศอย่างสับสน เจ้าชายแทงดาบเข้าไปที่อกของปีศาจทันที มันล้มลงกับพื้นและดิ้นทุรนทุราย ปีศาจอีกตนเห็นเพื่อนตายตรงหน้า จึงพยายามกระเพลกหนีด้วยขาข้างเดียว แต่สายตาของเจ้าชายก็จับได้ทันที เขาตะโกนเรียกมันว่า เฮ้เจ้าปีศาจขาเป๋ เจ้าจะหนีไปไหน ไม่คิดจะทำตามคำสั่งเจ้านายแล้วหรือไง พูดจบ เจ้าชายก็ควักมีดสั้นจากเอว แล้วปาใส่ปีศาจที่กำลังหนีทันที มีดปักเข้าไปกลางหลังของมัน ปีศาจร้องลั่นแล้วล้มลงกับพื้นตายคาที่ เจ้าชายฟาดดาบซ้ำๆ จนร่างของมันแหลกเป็นชิ้นๆ เขานำดาบที่เปื้อนเลือดไปล้างในบ่อน้ำ แล้วกลับมานั่งที่เดิมอย่างสงบ ไม่นานเจ้าหญิงในร่างกวางก็โผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำ เมื่อเจ้าหญิงเห็นศพของปีศาจทั้งสอง นางตกใจมาก แต่เมื่อเจ้าชายอามันเล่าว่าปีศาจสองตนนี้ ถูกส่งมาโดยพ่อมแก่นางก็รู้สึกดีใจ เพราะเจ้าชายกล้าหาญมาก เขาสามารถฆ่าปีศาจได้ถึงสองตัว และอาจฆ่าพ่อมดแก่ได้เช่นกัน แต่เจ้าหญิงก็สงสัยว่าทำไมพ่อมดถึงไม่มาเอง และเขารู้ได้อย่างไรว่าเจ้าชายอยู่ที่นี่ ถึงได้ส่งปีศาจมาตามจับตัวเขา เจ้าชายถามว่า เจ้าหญิง เธอเคยบอกว่าการฆ่าพ่อมดแก่เป็นเรื่องยากมาก แต่ตอนนี้เห็นศพปีศาจพวกนี้แล้ว เธอว่าไง ยังคิดอยู่อีกไหมว่าข้าไม่มีทางฆ่าเขาได้ เจ้าหญิงยิ้มอ่อนแล้วตอบว่าไม่แล้วเจ้าชาย ตอนนี้ข้าเชื่อเต็มหัวใจว่าเจ้าต้องฆ่าพ่อมดแก่ได้แน่นอน เจ้ากล้าหาญมากจริงๆและข้า ชื่นชมผู้กล้าแบบเจ้า ทั้งสองพูดคุยกันต่ออีกพักหนึ่ง สุดท้ายเจ้าหญิงเตรียมตัวลงไปในบ่อน้ำอีกครั้ง นางพูดว่าข้ากลัวว่าเมื่อพ่อมรู้ว่าปีศาจตาย เขาจะไม่ยอมนิ่งเฉยแน่นอน เขาต้องกลับมาโจมตีอีกแน่ เพราะฉะนั้นเจ้าต้องระวังตัวไว้ เจ้าชายหัวเราะแล้วตอบว่า อย่าห่วงเลยเจ้าหญิง ถึงเขาจะส่งปีศาจมา100,000 ตน ข้าก็จะสังหารให้หมดด้วยพรจากเทพเจ้า เจ้าหญิงหายตัวกลับลงไปในน้ำและกลับสู่ปราสาทของตน เจ้าชายยังคงรอคอยการมาของพ่อมดต่อไป ประมาณ 15-20 นาทีต่อมา เขาเห็นอีกสองเงาเดินเข้ามาใกล้ปากบ่อน้ำ เจ้าชายรีบคว้าธนูของตนทันที สองปีศาจเห็นศพเพื่อนของตน พวกมันโกรธจัดและวิ่งพุ่งเข้าหาเจ้าชายอามัน แต่เจ้าชายยิงธนูออกไปลูกแรกทันที ลูกธนูปักเข้ากลางอกปีศาจตัวหนึ่ง มันเซไปแล้ว ล้มลง เจ้าชายยิงลูกที่สอง แต่ปีศาจอีกตนว่องไวกว่า มันหลบไปด้านข้างทำให้ธนูพลาดเป้า ลูกธนูเฉียดผ่านร่างของมันไป ก่อนที่เจ้าชายจะยิงลูกที่สาม ปีศาจก็พุ่งเข้ามาถึงตัวเสียก่อน เจ้าชายพยายามหลบ แต่ถูกมันยกขึ้นแล้วเหวี่ยงลงพื้น แรงกระแทกทำให้ธนูหลุดจากมือเจ้าชาย แต่ก่อนที่ร่างเขาจะกระแทกพื้น เจ้าชายหมุนตัวกลางอากาศแล้วลงยืนอย่างมั่นคง เขารีบควักมีดสั้นออกมาจากเอว แล้วเตรียมตัวเผชิญหน้าอีกครั้ง ปีศาจพุ่งเข้ามาอีกครั้ง แต่ทันทีที่มันพุ่งเข้าใส่เจ้าชาย เจ้าชายแทงมีดเข้าใส่ทันที มีดปักเข้าที่แขนของปีศาจ แต่มันก็ยังตบหน้าเจ้าชาย แรงกระแทกทำให้เจ้าชายล้มลงไปไกล มันเป็นการตบที่รุนแรงมาก เจ้าชายคว้ามีดสั้นแล้วฟันใส่ปีศาจทันที มีดปักเข้าที่แขนอีกข้างของปีศาจ เสียงกรีดร้องของมันดังก้อง จนทำให้ทะเลทรายสะเทือน เจ้าชายรีบวิ่งไปคว้าดาบที่ตกอยู่ แต่ทันใดนั้นปีศาจก็วิ่งหนีไปอีกทาง และในพริบตาเดียวก็ลับสายตาเจ้าชายไป เจ้าชายหัวเราะดังลั่นเมื่อเห็นมันหนีไป แต่ไม่ได้วิ่งตาม เพราะในความมืดของทะเลทรายจะหาเจอมันได้อย่างไร เขาหยิบดาบขึ้นมาแล้วสะพายคันธนูและลูกศรไว้ที่เอว จากนั้นเขาปีนขึ้นต้นไม้แล้วนั่งซุ่มอยู่บนนั้น เขาแน่ใจว่าเมื่อปีศาจหนีรอดไปได้ ข่าวการตายของปีศาจทั้งสามจะไปถึงพ่อมดแก่แน่นอน และครั้งนี้พ่อมดต้องมาเองแน่ๆ เมื่อเห็นปีศาจบาดเจ็บกลับมา พ่อมดถึงกับไม่เชื่อสายตาตนเอง เขาไม่เคยคิดเลยว่ามนุษย์จะทำร้ายปีศาจของเขาได้ เขาถามด้วยความโกรธเกิดอะไรขึ้น ใครทำให้เจ้าเจ็บขนาดนี้ ปีศาจตอบอย่างอ่อนแรงว่า ท่าน เจ้านาย เมื่อข้ามาถึงบ่อน้ำศพสองตัวก็นอนอยู่แล้ว จากนั้นเจ้าชาย อามันยิงธนูใส่ และเพื่อนที่มากับข้าก็ตายทันที ข้าพยายามจับเขาไว้ แต่เขาว่องไวมากจริงๆ เขาฟันแขนข้าทั้งสองข้าง จนข้าสู้ไม่ไหว ข้าจึงหนีกลับมาเพื่อรายงานท่าน ปีศาจเล่าทุกอย่างโดยละเอียด เมื่อพ่อมดได้ยินเรื่องการตายของปีศาจสามตน เขาเริ่มสั่นด้วยความโกรธ เขาจ้องปีศาจอย่างเกลียดชัง แล้วถุยน้ำลายใส่ ทันใดนั้น ปีศาจก็ถูกเปลวเพลิงเผาไหม้ เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังก้องไปทั่ว เสียงกรีดร้องของมันสยดสยองอย่างยิ่ง พ่อมดแก่หัวเราะเยาะแล้วพูดว่า นี่คือจุดจบของพวกขี้ขลาด มนุษย์ฆ่าปีศาจได้สามตน แต่มึงหนีมาแทนที่จะแก้แค้น เมื่อปีศาจถูกเผาจนเหลือแต่ขี้เถ้า พ่อมดก็พูดในใจว่า พอแล้ว ครั้งนี้ข้าจะไปเองและฆ่าเจ้าชายให้ตายคาตีนข้า จะไม่มีความเมตตาใดอีกต่อไป ทางด้านเจ้าชายยังคงซุ่มรออยู่ในทะเลทราย และในช่วงเที่ยงคืน เขาเห็นบางสิ่งเคลื่อนมาใกล้บ่อน้ำ เขารู้ได้ทันทีว่าคือพ่อมดแก่ เจ้าชายยกคันธนูขึ้นเล็งและปล่อยธนูทันที ลูกธนูพุ่งตรงไปปักที่เอวของพ่อมดเต็มแรง ทะลุเข้าไปลึกจนเขาทรุดลงทันที พ่อมดแก่ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แล้วมองไปรอบๆอย่างตื่นตระหนก แต่เจ้าชายปล่อยลูกธนูดอกที่สองทันที บังเอิญลูกธนูดอกที่สองพุ่งเข้าอกของพ่อมดแก่ ทำให้เขาล้มลงกับพื้นและดิ้นทุรนทุราย เจ้าชายฉวยโอกาสวิ่งเข้าไป ใช้ดาบฟันลงบนศีรษะของพ่อมด ทันทีที่หัวของพ่อมดขาดจากตัว บ่อน้ำก็เกิดคลื่นกระเพื่อมเหมือนพายุ ต่อหน้าต่อตาเจ้าชายบ่อน้ำหายไปอย่างลึกลับ แล้วมีหญิงสาวผู้เลอโฉมปรากฏตัวขึ้น เธอคือเจ้าหญิงกวางน้อย แต่ตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ในร่างกวางอีกต่อไป เธอกลับมาเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์แล้ว บัดนี้เธอคือเจ้าหญิงนัฟรัต เจ้าชายอัมมูให้เจ้าหญิงนัฟรัตนั่งหลังม้าของตน แล้วทั้งสองก็ออกเดินทางกลับพระราชวังทันที เมื่อฟาโรห์รามเซสและพระราชินีอตารีเห็นเจ้าชาย กลับมาถึงวังอย่างปลอดภัยก็ดีใจเป็นอย่างมาก และเมื่อได้ฟังเรื่องราวของเจ้าหญิงกวาง ทุกคนก็รู้สึกทั้งตกใจและทึ่ง เจ้าชายอามันกล่าวกับพ่อแม่ของเขาว่า เขาต้องการแต่งงานกับเจ้าหญิงนัฟรัตอีกครั้ง พระราชินีและฟาโรห์ต่างก็ประทับใจในความงดงามของนัฟรัต นอกจากนี้เธอยังเป็นเจ้าหญิงจากอาณาจักรยิ่งใหญ่ ซึ่งพ่อแม่ของเธอได้เสียชีวิตเพราะความเสียใจที่ต้องพลัดพรากจากลูกสาว 2 วันต่อมา พิธีแต่งงานระหว่างเจ้าชายอามัน และเจ้าหญิงนาฟรัตจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และสวยงาม